ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านท่าแห่ตำบลฆ้องชัยพัฒนา วันนี้เรามาดูเส้นทางน้ำท่วม ระหว่าง บ้าน ท่าแห่ ไปบ้าน ใคร่นุ่น อำเภอมะค่านะครับ ตอนนี้ก็เวลาใกล้ๆเที่ยงแล้ว วันนี้เป็นวันพุธที่ อ่ายี่สิบเอ็ด กันยายน นะครับ น้ำท่วมได้ก็ เดือนกว่าแล้ว น้ำท่วมเส้นทางนะครับ มาดู ความแรงความลึกของน้ำกัน ระยะทางที่น้ำท่วมก็ โลกว่าเกือบเกือบสองโล ที่จะไปถึงบ้าน ใคร่นุ่นนะครับ ถึงเอวได้ครับน้ำระดับน้ำ รถที่วิ่งผ่าน รถเล็ก ก็ไม่ได้รถใหญ่ก็ไม่ได้นะครับ